สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ห้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของสถิติการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยเมื่อปีที่แล้วหรือว่าเมื่อปีกลายนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกปรากฏว่ามี สัดส่วนเฉพาะสินค้าเกษตรอยู่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม ด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณพรพรรณนิล ศตวรรษธำรงผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของ สินเชื่อรถ อี วี นะครับเตรียมที่จะปล่อยกู้เองนะครับเพราะว่าเวลาไปขอสินเชื่อเพื่อจะซื้อรถ อี วี อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับพูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธาน ในฐานะโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะนะครับซึ่งสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้เพื่อการกู้ซื้อบ้านก็ได้การซ่อมแซมต่อเติมบ้านหรือว่าจะรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้นะครับซึ่งธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษช่วงหกเดือนแรกนี้ จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับแล้วก็เงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงชำระคืนเพียงเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้ธนาคารยังได้เตรียมสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปโดยจะตาม จ่ายให้ตามที่จ่ายจริงไม่เกินรายละ ห้าพัน บาทนะครับโดยมีสินเชื่อนี้จะมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน สี่สิบ ปีด้วยกันสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารสนใจก็ยื่นขอสินเชื่อได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาบนเขตวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับหรือถ้าต้องการติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้หรือว่าจะติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบ Box Set Diary จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้จะเป็น Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่ม เพื่อค้นหารายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มเช่นเดียวกันเพื่อคัดเลือกผู้โชคดีแล้วก็จะมอบของขวัญพิเศษให้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งท่านนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านก็ได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็ได้หรือว่าจะรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโดยโปรโมชั่นพิเศษครับช่วงหกเดือนแรกเนี่ย ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับและยังมีค่าสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์อีกด้วยโดยจะ จ่ายตามที่จ่ายจริงสนับสนุนตามที่จ่ายจริงนะครับแต่ไม่เกินรายละ ห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะเพื่อสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการซื้อบ้านการซ่อมแซมต่อเติมหรือว่าการรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยพิเศษช่วงหกเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ได้รับวงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ โดยจะจ่ายเพิ่มเติมให้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินรายละ ห้าพัน บาทนะครับที่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการซ่อมแซมต่อเติมหรือว่าจะรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้เนี่ยนะครับช่วงนี้ธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับช่วงหกเดือนแรกเนี่ย ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีและสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ให้ตามที่จ่ายจริงคำถามคือว่าแต่จำนวนที่จะจ่ายเนี่ยต้องไม่เกินรายละเท่าไหร่นะครับไม่เกินรายละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ ทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบทาง Inbox มาได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สี่มีนาคมครับจากจังหวัดกาญจนบุรีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณกนกวรรณเปี่ยมบุญนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณพรพรรณิน สัตวธรรมรงค์ผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตร สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพรพรรณินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์การส่งออกสินค้าเกษตรหลังเมื่อปีที่แล้วเลยฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอพูดถึงภาพรวมนะคะ การส่งออก
ภาพรวมฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะ การส่งออกของไทยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่า เก้าจุดแปด ล้านล้านบาทนะคะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไทยส่งออกเป็นสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ เป็นสัดส่วนถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับสินค้าเกษตรเนี่ยมีสัดส่วน เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรมีสัดส่วน เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออุตสาหกรรมเยอะที่สุดรองลงมาก็เป็นสินค้าเกษตร รองลงมาก็เป็นอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ
ครับ
ซึ่งการส่งออกในภาพรวมของปีที่ผ่านมาเนี่ยหดตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ การส่งออกเนี่ยหดตัวทุกกลุ่มสินค้า แต่ยกเว้นสินค้าเกษตรที่ที่ยังคงขยายตัวนะคะ สินค้าเกษตรขยายตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังขยายตัวได้แต่ว่าขยายตัวน้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จะขอ อธิบายหน่อยว่าสินค้าเกษตรที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะหมายถึงพวก การเพาะปลูกประมงปศุสัตว์นะคะที่เป็นสินค้าเกษตรขั้นขั้นพื้นฐาน
ครับ
ส่วนสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยจะหมายถึงการเอาสินค้าเกษตรเนี่ยผลผลิตทางการเกษตรไปแปรรูป สร้างมูลค่าอย่างเช่นพวกอาหารกระป๋องอาหารแปรรูปน้ำตาลนะคะนมน้ำมันถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองเป็นต้นนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็การส่งออกสินค้าเกษตรในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่า เก้าจุดสอง แสนล้านบาทนะคะสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุดห้าอันดับแรกนะคะอันดับหนึ่งคือผลไม้ สองจุดสี่ แสนล้านบาทอันดับสองคือข้าว หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทอันดับสามคือไก่ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านอันดับสี่มันสำปะหลัง หนึ่งจุดสาม แสนล้านและยางพารานะคะ หนึ่งจุดสองหก แสนล้านบาทนะคะอันนี้คืออุตสาหสินค้าเกษตรนะคะทีนี้สำหรับสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ ก็เป็นการก็คืออุตสาหกรรมสินค้าเกษตรที่แปรรูปอะค่ะก็อันดับแรกนะคะอันที่หนึ่งคืออาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปนะคะมีมูลค่า
ฮะ
หนึ่งจุดสอง แสนล้าน
ครับ
น้ำตาลทรายก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านเหมือนกัน อาหารสัตว์เลี้ยง แปดจุดห้า หมื่นล้าน ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่นๆ แปดจุดสี่ หมื่นล้านและเครื่องดื่มประมาณ เจ็ดหมื่นล้านบาทค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยปีหกหกเนี่ยเป็น ปีที่เศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดีเพราะว่า
อืม
ธนาคารธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะคะทำให้การชะลอตัวของประเทศเศรษฐกิจสำคัญสำคัญซึ่งเขาก็เป็นคู่ค้าของเราอย่างเช่นสหรัฐยุโรปและจีนนะคะแต่แต่พอมาในช่วงหลังช่วงหลังของปีหกหกเนี่ย
ครับ
สถานการณ์เรื่องเงินเฟ้อดีขึ้นนะคะประเทศต่างๆเขาก็เริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงินก็คือลด ลดดอกเบี้ยนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าเนี่ย กลับมาดีขึ้นนะคะในช่วงปลายปีนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยการส่งออกของเราเป็นบวกนะคะแล้วก็เป็นบวกต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมกราคมหกเจ็ดเนี่ยขยายตัวถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นแรงหนุนนะคะสำหรับการส่งออกสินค้าเกษตรในปีที่ผ่านมานะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่จะจะพูดถึงก็คือเรื่องของความกังวลด้านความมั่นคงทางอาหารนะคะคือความกังวลด้านความมั่นคงทางอาหารเนี่ยทำให้มีการ บางประเทศอย่างผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่เขาระงับการส่งออกหรือบางประเทศใช่บางประเทศก็นำเข้า
อ๋อฮะ ครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวว่าไม่พอในประเทศนะคะสำรองอย่างยกตัวอย่างสินค้าที่มีมีผล ได้รับผลจากประเด็นความมั่นคงทางอาหารอย่างเช่นข้าวเนี่ย ขยายตัวต่อเนื่องเลยนะคะโตปีหกหกเนี่ยโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดสำคัญของเราก็คืออินโดมาเลเซียฟิลิปปินส์ก็คือปัญหาเอ่อเป็นเอ่อประเทศในอาเซียนนะคะซึ่งเขานำเข้าสูงก็หลักๆก็คือจากจากภัยแล้งนะคะ เขาต้องการชดเชยสต็อกที่ลดลงเขาก็เก็บไว้เพื่อความสำรองไว้ค่ะเพื่อความมั่นคงทางอาหารนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องการให้มีมีมีข้าวเป็นสต็อกในประเทศเพิ่มขึ้นเพื่อควบคุมไม่ให้ราคาข้าวในประเทศเขาสูงเกินไปนะคะก็ซึ่งในปีหกหกเนี่ยเราเราสามารถส่งออกข้าว แปดจุดแปด ล้านตันนะคะเอ่อเพิ่มขึ้นจากปีหกห้าที่ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตันค่ะ สำหรับ สินค้าอีกตัวหนึ่งที่เป็นผลได้รับผลจากความมั่นคงทางอาหารก็คือน้ำตาลทรายนะคะอินเดียเนี่ยระงับการส่งออกน้ำตาลทรายนะคะอินเดียเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลทรายอันดับสองของโลกนะคะ
ครับ
อันดับหนึ่งคือบราซิลอันดับสองคืออินเดียและอันดับสามคือประเทศไทยนะคะเขาอินเดียพออินเดียระงับการส่งออกน้ำตาลนะคะก็คืออันนี้ระงับเพราะว่าเรื่องของภัยแล้งเอลนิโยนะคะก็ทำให้การส่งออกน้ำตาลของไทยเนี่ยในปีหกหกนะคะขยายตัว
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะค่ะตลาดสำคัญของไทยก็คืออินโดฟิลิปปินส์เกาหลีใต้กัมพูชามาเลเซียค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับอีกสินค้าหนึ่งก็คือไก่นะคะ
ครับ
การส่งออกไก่เนี่ยตลาดสำคัญของเราคือญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรและก็จีนนะคะ ในปีหกหกเนี่ยมีตลาดที่ขยายตัวขยายตัวสูงอย่างเช่นจีนโตถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียก็ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้ในสิงคโปร์ก็ขยายตัวดีก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเขาออกมาตรการห้ามส่งออกไก่นะคะผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอก็ส่งผลให้เราเนี่ยส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ครับโดยโดยรวมเนี่ยการส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยก็ได้อานิสงส์จาก สถานการณ์ภัยแล้งด้วยนะคะมีการจำกัดการส่งออกของบางประเทศนะคะแล้วก็เรื่องของการนำเข้าเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหารนะคะ
ครับ อืม
ก็ให้สินค้าเกษตรเนี่ยยังยังมีการขยายตัวค่ะแต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้นทุนการผลิตของประเทศไทยก็ยังสูงนะคะ
ครับ
การแข่งขันด้านราคาเนี่ยเราก็ก็ทำให้เราแข่งขันได้ยากค่ะ
อืมครับเอ่อประเทศเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยน่าจะยังอยู่ในช่วงอิทธิพลของสภาวะอากาศอยู่ไหมฮะคุณพรพนินฮะ
ใช่ใช่ค่ะปีปีปีหน้าก็
ยังมีอยู่นะฮะอืม
ยังอยู่ค่ะแล้วทีนี้เออจะมาพูดถึงสินค้าที่ มีการขยายตัวต่อเนื่องนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะอย่างเช่นที่ที่น่าสนใจอ่า เอ่อไข่ไก่เนี่ยไข่ไก่เนี่ยก็โตต่อเนื่องนะคะ ปีปีนี้โตปีหกหกเนี่ยโต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะไข่ไก่เนี่ยโตต่อเนื่องสามปีละปีหกสี่ หกห้า หกหกค่ะโตโตมาตลอดนะคะเอ่อส่งออกประมาณ หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะตลาดสำคัญคือสิงคโปร์และฮ่องกงสองตลาดนี้รวมกันก็เกือบ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เราส่งออกไข่ไก่สดนะคะข้าวเนี่ยก็โตอันนี้เมื่อกี้แจ้งบอกไปแล้วนะคะผลไม้ก็โตคือผลไม้โตประมาณ
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การส่งออกส่วนใหญ่ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจีนนะคะคราวนี้ถ้ามาเจาะดูเรื่องของผลไม้แช่แข็งเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าจะเห็นว่าผลไม้แช่แข็งเนี่ยโตต่อเนื่องตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีหกหกคือโตอันนี้เฉลี่ยรายปีนะคะโตทุกปีนะคะติดต่อเนื่องนานสิบห้าปีแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะจีนก็คือตลาดหลักรองลงมาก็คือสหรัฐและญี่ปุ่นสำหรับสินค้าสำคัญก็คือทุเรียนแช่แข็ง ค่ะ นอกจากนี้เรื่องไก่นะคะไก่สดแช่แข็งจะพูดถึงแช่แข็งเนี่ย
ฮะ
ก็ต่อเนื่องตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงปีหกหกขยายตัวทุกปีนะคะ นานต่อเนื่องสิบแปดปี
อืม
<laughs> ค่ะ คู่ค้าสำคัญคือจีนญี่ปุ่นมาเลเซียค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อภาพรวมของปีที่แล้วนะครับเมื่อปีหกหกนะฮะ
ค่ะ
ปีปีนี้เนี่ยอย่างที่ถามไปคุณพรพรรณินว่ามันจะมีเรื่องของสภาวะอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออะไรแต่มีอะไรเนี่ย เอ่อเรามีการคาดการณ์ไหมครับว่าทิศทางของ
ค่ะ
การส่งออกสินค้าเกษตรเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
คือแนวโน้มเนี่ยก็จะได้ คือไม่ได้ไม่ได้เอ่อมามาเป็นตัวเลขนะคะแต่ว่ามีแนวโน้มว่าน่าจะได้เอ่อได้รับเอ่อมีเป็นปัจจัยบวกนะคะจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคู่ค้านะคะเพราะว่าภาวะเงินเฟ้อโลกเริ่มเริ่มชะลอตัวแล้วก็ประเทศต่างๆที่ใช้นโยบายการเงิน
ครับครับ
อะไรอะตึแบบแบบตึงตัวค่ะเขาก็เริ่มผ่อนคลาย
ครับ
ไอ้สิ่งนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศต่างๆดีขึ้นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารก็ยัง ก็ยังคิดว่ายังมีการจำกัดการส่งออกอยู่อย่างเช่นอินเดียนะคะเขาจำกัดการส่งออกข้าวและน้ำตาลทรายซึ่งซึ่งคาดว่าเขาก็ยังจะจำกัดการส่งออกไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเพราะว่าเขาจะมีการเลือกตั้งนะคะคือคือก็เลยคิดว่าอันนี้ก็น่าจะทำให้เอ่อเรายังได้รับอานิสงส์จากการส่งออกสินค้าเกษตรนะคะ
อืม
เอ่อเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งในตะวันออกกลางด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบทางตรงนะคะแต่ว่าก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้
ครับ
มีความเสี่ยงจากการ ขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้สินค้าราคาสูงขึ้นค่ะ ค่ะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะก็ยังมีอยู่แล้วก็เศรษฐกิจคู่ค้าเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือมีแนวโน้มว่าจะจะดีขึ้นนะคะเศรษฐกิจต่างๆน่าจะดีขึ้นแต่ว่าอันนี้มันก็ยังขึ้นอยู่กับเรื่องของประเด็นเรื่องของความขัดแย้งซึ่งอันนี้มันมีความไม่แน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะมันก็จะยังมีความผันผวนนะคะซึ่งปีปีหกห้าเนี่ยประมาณสามสิบห้าบาท
ครับ
ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐปีหกหกเนี่ยแข็งค่าขึ้นอยู่ที่สามสิบสี่บาทนะคะคือถ้าถ้าเงินบาทเนี่ย แข็งค่าเนี่ยสินค้า commodity คือสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยของเราก็จะแข่งขันยากนะคะ
ครับ
ค่ะแต่สำหรับปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยก็ยังมีความผันผวนนะคะแต่แต่ช่วงต้นต้นปีเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่าลงค่ะตั้ง สำหรับในช่วงต้นปีค่ะ ค่ะ
อืมครับโอ้โหปัจจัยมันเยอะนะฮะ
หลายปัจจัยค่ะก็ต้องต้องดูเยอะเลยค่ะ
ครับทีนี้อย่างเรื่องเรื่องของตลาดเนี่ยนะครับเรายังเป็นตลาดเดิมๆอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีจะมีการเจรจาเพื่อที่จะหาตลาดใหม่ๆบ้างไหมฮะ
ค่ะก็ยังมีค่ะคือตลาดหลักของเราที่ผ่านมาก็ยังเป็นพวกสหรัฐ จีน อี ยู นะคะ สำหรับตลาดใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็ยังมุ่งไปตะวันออกกลางยุ
อืม
ยุโรปนี่ก็ยังขยายตลาดได้เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นตลาด ก็คู่ค้าเดิมแต่ว่าเราเรายังถ้าเรามี เอฟ ที เอ ค่ะคิดว่าไปได้อีกเยอะเลยอะค่ะยุโรป
ครับ อืมครับแต่เห็นว่าเขาอาจจะมีเรื่องของซีบงซีแบมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับคุณพรหมนินทร์เนี่ย
ใช่ใช่ซีแบมเป็นเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ค่ะแล้วก็อีกมาตรการหนึ่งของ อี ยู ก็คือเรื่อง อี ยู Deforestation Regulation ก็คือเรื่อง
อ่าอ่าครับ
เรื่องของ กฎระเบียบที่เรื่องของห้ามสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่านะคะคืออันนี้ อี ยู ให้ความสำคัญก็คือหลักๆเนี่ยยางพาราของเราเนี่ย มีสัดส่วนสูงสุดไป อี ยูประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นยางพารานะคะแล้วลอง
โดนไหมฮะ
ค่ะ
โดนไหมฮะ
เราเราเราก็ต้องต้องคือ อี ยู เอ่อ อี ยู ดี อาร์ เนี่ยจะเริ่มบังคับใช้ในปลายปีหกเจ็ดค่ะตอนนี้ยังไม่เริ่มแต่ว่าแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวคือมาตรการเขาบังคับกับคนในประเทศแต่เราในฐานะผู้ส่งออกเราต้องเตรียมข้อมูลให้ให้พร้อมว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่ได้มาจากการตัดไม้ทำลายป่า
ครับ อ๋อไม่ต้องรอนะฮะเดินหน้าเลย
ใช่ใช่ค่ะจริง
อ๋อ
การยางแห่งประเทศไทยเขาก็เตรียมเตรียมระบบไว้แล้วนะคะคือว่าผู้ประกอบการที่เขาก็จะรู้ตัวแล้วล่ะต้องเตรียมพร้อมแล้วว่าเออเข้าระบบนี้นะจะระบุได้ว่าเขาอะสินค้าของเขามาจากไหนมีต้นที่มาจากไหนค่ะ
ครับ อืมครับพูดง่ายว่าสามารถสอบสวนทวนความได้นะครับว่าแหล่งที่มาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับอันนี้อันนี้เราเราไม่จำเป็นต้องรอเขาเราเดินหน้าได้เลยใช่ไหมฮะเพื่อไม่ให้เพื่อจะได้เป็นแบบกลืนไปเลยเขาจะได้ไม่รู้สึกอะไร
ใช่ค่ะเดินเดินหน้าไปเลยคือเราเราเตรียมตัวไว้ถ้าเขาขอปั๊บเรามีข้อมูลให้เขา
ยื่นได้เลยอืม
ค่ะ
ครับสส่วนตัวอื่นเอ่อน้ำมันปาล์มอะไรพวกนี้
ค่ะ
เข้าขายไหมฮะ
น้ำมันปาล์มก็ก็อยู่นะคะแต่ว่าการส่งออกเรายังยังมีน้อยนะคะปี
อ๋อ
ปีหกห้าเนี่ยเราส่งออกเดี๋ยวดูขอดูปีหกหกปีหกหกเนี่ยเราส่งออกปาล์มน้ำมันไป อี ยู แค่ สามจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันไปตลาด
ครับ
อี ยู อ่ะไม่เยอะปาล์มน้ำมันส่วนใหญ่เราส่งออกไปอินโดอะไรเอ้ยอินเดียค่ะ
อินเดียฮะอ๋อไปกินอ๋อก็ใช้น้ำมันทอดอาหารเยอะนี่ฮะอินเดีย
ใช่ใช่ใช่ค่ะคราวนี้พอ
อืม
อี ยู ก็แต่แต่จริงๆอ่ะทุกสินค้าค่ะเราถ้าเราเตรียมเตรียมพร้อมอะค่ะเพราะว่าเราในอนาคตอาจจะมีโอกาสส่งออกมากขึ้น
ครับ ครับ
อย่างเช่นการส่งไม้ไม้ไป อี ยู นะคะปีปีนี้เนี่ยการส่งออกไม้ก็ก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะขยายตัวถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะการส่งออกไม้ไป อี ยู เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองว่าน้อยแต่ว่าในอนาคตมันก็มีโอกาสค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะเตรียมการไปก่อน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กับส่วนตลาดตะวันออกกลางนะฮะคุณพรพนินน่าจะขยายได้เยอะไหมฮะ
ตลาดตะวันออกกลางเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับครับ สินค้าเกษตรทั้งนั้นเลย
ค่ะ ตะวันออกกลางนี่ก็น่าจะมีพวก พวกไก่พวกเดี๋ยวแป๊บ
ฮะฮะ
ค่ะเขาก็นำนำเข้าเยอะแล้วจริงๆก็ก็คือแต่ว่าเราต้องทำให้ได้มาตรฐานสินค้าของเขาอะค่ะ
กับ
เพราะว่าเออเขาต้องมาตรวจสอบใช่ค่ะ
ฮาลาลน่ะเหรอฮะ อ๋อ
ฮาลาลด้วยตรวจสอบโรงงานด้วยแล้วก็วิธีการการเชือดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
กับตอนนี้ภาคเอกชนของเราก็เอ่อรู้สึกว่ากำลังเจรจาอยู่ใช่ไหมกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะนี่นี่ขอเอ่อขอดูตลาดเอ่อตะวันออกกลางนะคะ
ครับครับครับเชิญเลยฮะ
ก็ เอ่อการส่งออกสินค้าเกษตรในในปีหกหกเนี่ยคราวนี้ติดลบมาค่ะ
อืม
ปีหกหกติดลบไปเกือบเกือบยี่สิบยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ
ลบจากปีหกห้า
ค่ะปีหกห้าเป็นบวกค่ะแปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ปีหกหกติดลบ
ห้าห้าใช่ใช่ อ๋อลบลงมาอืม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเออก็มีข้าวข้าวขาวเนี่ยที่ขยายตัวสูง ร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ข้าวขาวขยายตัวสูงค่ะในปีหกหก ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ทิศทางก็น่าจะน่าจะโอเคนะฮะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่แน่ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีความต้องการอาหารมากกว่าเดิมก็ได้
ใช่ค่ะเออเดี๋ยวจะมีเอ่ออย่างเช่นพวก ผักสดแช่เย็นอย่างเงี้ยค่ะข้าวโพดอ่อนเอ่อแช่เย็นเนี่ยโตโตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพวกไปไปตะวันออกกลางนะคะแล้วก็พวกหอมหัวใหญ่กระเทียมเนี่ยห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์คือคือปีหกหกอะค่ะคราวนี้
ครับ อืม
ใช่แล้วก็พวกผักเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปได้ค่ะ ที่ไปตะวันออกกลางคือจริงๆอ่ะเขาต้องการสินค้าหลายอย่างเพียงแต่ว่าเราเราคงต้องไปเปิดตลาดให้เขารู้จักมากขึ้นแล้วเขาก็เป็น
อืม
ตลาดที่ค่อนข้างมีมีรายได้ค่ะจริงๆเอ่อตลาดตะวันออกกลางเนี่ยสินค้าที่ที่เขาที่เราส่งออกได้เยอะนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นพวกเอ่อข้าวยางพาราอาหารทะเลกระป๋องแปรรูปผลไม้กระป๋องแปรรูปนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็เอ่อนอกจากนี้ก็ยังมีพวกเอ่ออาหารสัตว์เลี้ยงเครื่องดื่มนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เขานำเข้าเยอะก็คือสิ่งปรุงรสอาหารเนี่ยพวกซอสต่างๆเนี่ยเราก็น่าจะผลักดันให้เราส่งออกไปได้มากขึ้นค่ะ
ครับมีโอกาสเยอะนะฮะ
มีโอกาสค่ะ
อืมครับน่าสนใจน่าสนใจเอาเป็นว่าก็น่าจับตามองส่วนอินเดียกับจีนนี่แหละครับอีกสองตลาดที่เหลือ
จีนเนี่ยจีนเนี่ยหลักๆเราส่งออกผลไม้เมืองร้อนทุเรียนมะม่วงนะคะก็ยังก็ยังได้รับความนิยมอยู่ค่ะตลาดตลาดจีน
ฮะ
ก็ เอ่อสักครู่นะคะ ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องของผลไม้เป็นหลักค่ะ
ผลไม้อืม
ค่ะใช่ค่ะจริง
ครับ
ค่ะเขาก็ยังมีความต้องการสูงค่ะแล้วก็รายได้ดีเพิ่มขึ้นคนจีนรายได้ดีเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วก็ เพิ่มมากก็อยากกินของดีๆนะฮะราคาแพงๆ
ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะผลไม้สีทองด้วยหรือเปล่าคุณพรนิน
ใช่ ใช่
<laughs> จีนชอบเหลือเกินทุเรียนเนี่ยฮะตัวดี
ใช่ใช่ทุเรียนแช่แข็งนี่ก็โตโตมากเลยนะคะในจีน
ครับส่วน เหรอฮะอ๋อ
แช่ เนี่ยค่ะ
ครับ
โตคือทุเรียนแช่แข็งของไทยเนี่ยประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเราส่งออกไปไปจีนนะคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จีนเอาทุเรียนไปทำอะไรหลายอย่างแปรรูปไปทำขนมไปทำไวน์ด้วยค่ะคือ
อืม
แม้จะเละหรืออะไรเงี้ยเขาเขาไปแปรรูปเพราะว่าเขาชอบทุเรียน
ฮะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นอินเดียก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอทิศทางทางการเมืองประกอบด้วยฮะอินเดีย
ใช่ค่ะอินเดียก็ดูดูว่าเขาจะยังไงยังระงับการส่งออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับอ่ะได้
ค่ะทีนี้สำหรับเกษตรกรพูดนิดนึงไหมคะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
แนว ค่ะเกษตรกรก็คือทำยังไงก็คือการต้องให้เกษตรกรของเราเราแข่งขันได้นะคะสินค้าเกษตรเนี่ยทำยังไงให้แข่งขันได้ก็คืออยากให้เกษตรกรดูแลเรื่องต้นทุนการผลิตค่ะ
ครับ อืม
พยายามลดต้นทุนเพราะว่าเกษตรกรก็จะรู้ตัวเองว่าสมมติใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี้ยเริ่มต้องต้องปรับตัวแล้วเราใช้ปุ๋ยให้พอเหมาะนะคะแล้วก็ผลผลิตเราต้องได้มาตรฐานเพื่อให้ตลาดปลายทางยอมรับซื้อนะคะแล้วก็การติดตามข้อมูลข่าวสารของภาครัฐนะคะติดตามแนวโน้มข้อมูลกฎระเบียบของประเทศคู่ค้านะคะอย่างเช่นพวก
ครับ
เรื่องของ อี ยู ดี อาร์ อย่างเงี้ยค่ะทำสวนยางอย่างยั่งยืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ฮะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับอ่ะลองดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวการหน้ารบกวนใหม่วันนี้แค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณพรพนินครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณพรพนิน
ค่ะ
ศตวรรษธำรงนะครับผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับวันนี้เรื่องของสินเชื่อที่มีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ให้จับตาดูค่าย อี วี กันแล้วกันนะครับอาจจะต้องมีการปล่อยสินเชื่อเองหรือเปล่าเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธาน กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ในฐานะโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทนะครับในช่วงแหล่งทุนครับส่วนคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่สามารถ เอาไปใช้ในการซื้อบ้านก็ได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็ได้หรือว่าจะรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้เนี่ยนะครับธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษครับช่วงหกเดือนแรกจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับแล้วก็จะช่วยสนับสนุน ค่าประเมินหลักทรัพย์ในกรณีที่ ลูกค้าได้รับวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับโดยธนาคารจะจ่ายให้จริงแต่ไม่เกินจ่ายให้ตามจริงนะครับแต่ไม่เกินรายละเท่าไหร่นี่เป็นคำถามนะครับรายละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ